เนี่ยมาย่ำยีมาฉีกมาเผามาไม่มีครับทหารเราจะไม่ทำแบบนั้น หรือแม้กระทั่ง ทหารที่ไม่มีไม่พร้อมจะต่อสู้กันนะ ที่ยังไม่พร้อมอ่ะ เราจะไม่ทำลายเขาเราจะไม่ยิงเขาเช่นทหารที่กระโดดร่มลงมาเพราะว่าเราพบว่าทหารกัมพูชา
มีทั้งชนิดแคปซูลและชนิดลูกกลอนดั้งเดิมมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไป
และการสัญจรเพื่อที่จะ
ได้เวลาแอตแลนตาคอร์เซตินพลัสใส่ใจตัวเองในทุกวัน วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม วิตามินซีมีส่วนช่วยในการปกป้อง
ข้อกำหนดของของของอนุสัญญาเจนีวา ของเจนีวาเลยครับ ก็คือผู้ซื้อนะครับหรือแม้กระทั่ง โรงเรียน แหล่งแบบนี้มีภาพด้วยครับ
คือระหว่างที่เราพูดกันเนี่ยพยายามทำความเข้าใจให้กับหลาย ๆ ท่านเป็นมันไม่ใช่แค่ระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับทั่วโลกเขายึด อย่าอย่าอย่าไปคิดแบบนั้นเลยครับคือ
ไหนครับ มันหมายถึงการยอมรับ ต่อไปในอนาคตของสังคมโลก เราก็จะได้รับเกียรติตรงนั้นนะครับจากนานาประเทศนะครับที่
มีการจัดโครงการสนับสนุน
หาผู้กำกับใช่ไหมครับ เข้าหาผู้กำกับได้เลย
คือทาง ทางนี้ก็เดี๋ยวต้องติดต่อร้อยเวรว่าร้อยเวรเองมันใช่คนนี้ไหม เพราะยังไงมันมีหมายเลขบัตรประชาชนอยู่แล้วมันค้นในทะเบียนราษฎร์ได้อยู่แล้วถ้าถ้าในรถ
ก็คือเลิกงานแล้วก็คือจะกลับบ้าน จอดติดไฟแดงตรงสามแยกคลองใหญ่ ที่ที่ผ่านทางโลตัสเพื่อจะเลี้ยวขวาไปทางเส้นหนองบัว เมื่อไฟเขียวเราก็ขี่รถเลี้ยวขวาตามปกติเพราะเราไฟเขียว แต่ว่าชิดซ้ายเพราะมีรถบรรทุกอยู่ข้างหน้า แต่พอพ้น barrier ไปนิดนึงได้ยินเสียงเสียงดังรถเบิ้ลรถอ่ะ เออเรากำลังมองกระจกซ้ายปั๊บแต่วิ่งผ่านหน้าเราแล้ว มันเราเลยไปชนท้ายเขา เอ้ยเหมือนเขาเบียดขวามาตบหน้าหน้ารถจักรยานยนต์เรา แล้วเสร็จแล้วเขาก็ชนเสร็จมันก็หันมามอง แล้วก็เหมือนเปลี่ยนเกียร์แล้วก็เบิ้ลรถ วิ่งเลนสอง วิ่งวิ่งไปอย่างเร็วแต่อยู่ดีๆเขาเขาก็เบรกแล้วเลี้ยวเข้าตรงหน้าธนาคารกสิกรไทย เข้าไปจอดตรงช่องระหว่างที่มีรถสองคันเพื่อที่จะหลบเข้าไปอยู่ตรงกลางไม่ให้เห็นรถ แล้วก็พอหนูสว่างทำแผลกำลังนั่งทำแผลอยู่ ก็มีเด็กวัยรุ่น คนหนึ่งแต่ไม่แน่ใจเป็นคนขับหรือเปล่า วิ่งมาขอโทษแต่กำลังหันกลับไปมองว่า ขับยังไงคือตำรวจเรียกไปคุยที่ธนาคารกสิกรแล้วจากนั้นเราไม่เคยเจอคู่กรณีอีกเลย จนพี่สาวมาตามที่โรงพักที่เขามาลงบันทึกประจำวันได้เจอคู่กรณี แต่หนูจำไม่ได้ว่าเป็นคนนั้นหรือเปล่าเพราะเรามองไม่เห็นแต่เขาบอกว่า เขามีประกันชั้นหนึ่ง แต่เขาเลยบอกเดี๋ยวให้เบอร์ไว้แต่ไม่ใช่เบอร์เขาเป็นเบอร์ของผู้หญิงอีกคนหนึ่งชื่อหวาน แล้วก็ ตอนแรกก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเยี่ยมแล้วจะเอาพรบรถแล้วก็ประกันไปคุยแต่พอถึงเวลาแล้วไม่มา จนเราได้โทรติดต่อตั้งหลายครั้งตัดสายทิ้งตัดสายทิ้งแต่ทุกวันนี้ก็โทรติดแต่พอเห็นเบอร์ปุ๊บเขาก็ตัดสายทิ้งพอเราเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บเขาฮัลโหลปั๊บพอคุยเรื่องนี้ปั๊บเขาก็ไม่คุยแล้วตัดสายทิ้งแต่ไม่เคยได้คุยกับคู่กรณีเลย
เรา
ก็เลยอยากก็เลยอยากรู้ว่าทำไมชนแล้วถึงไปเลยแบบไม่หยุดช่วยเพราะอย่างหนึ่งทางคุณเป็นไฟแดง แล้วคุณมาทางซ้ายสุดคุณต้องเบารถอยู่แล้วเพื่อที่ต้องระวังรถทางขวาแต่นี่คุณเหมือนปาดออกมานิดนึงเราก็เลยไปโดนท้ายรถคุณพอล้มปุ๊บคุณก็ไม่จอดเลยคุณเร่งเครื่องออกไปเลย ก็คืออยากทราบตรงนี้อย่างเดียวว่าแล้วเป็นยังไงถึงถึงได้มาตามเรื่องที่โรงพักเพราะโทรไปคุณก็ไม่รับสายเลย
เรา ตำรวจ ร้อยเวรอะ
ตำรวจร้อยเวรนี่คือตั้งแต่วันเกิดเหตุ ทางพี่สาวได้โทรคุย ก็ไม่รับสายแล้วทางเราก็ได้ติดต่อหลายครั้งแล้วไม่รับสาย จนเราโทรมาที่โรงพัก เออก็มีทุกเช้าเขาก็บอกว่าเหมือนว่าติดประชุม อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือยังไม่เจอตัวร้อยเวรเลย นะเพียงแต่ว่าเราไปที่เก็บรถส่วนกลางที่เอารถเครื่องเราไปไว้ เราบอกว่าอ้าวแล้วทำไมมาไว้ตรงนี้เขาบอกตำรวจมาไว้ตรงนี้เพราะคดียังไม่เสร็จสิ้นแต่เมื่อคดีไม่เสร็จสิ้นแต่ทำไมปล่อยรถคู่กรณีกลับ ในวันที่เกิดเหตุ และทุกวันนี้ก็ยังใช้ชีวิตตามปกติแต่เราต้องมาเจ็บตัวเราต้องมาเสียค่ารักษาพยาบาลตัวเองทั้งที่หมอยังไม่ให้ออกมาแต่เราจำเป็นมีภาระค่าใช้จ่ายเราเลยต้องออกมาดิ้นรนแต่ตอนนี้เราอยาก อยากถามความยุติธรรมและอยากว่าถามเขาว่าทำไมชนแล้วไม่หยุดดูเราในที่เกิดเหตุ ให้เข้ามาช่วย
เรา
ไม่แน่ใจว่า ตำรวจคุยกับเขายังไงด้านไหนเขาถึงได้ใจเย็นขนาดนี้ เพราะทั้งที่หนูก็ลงเฟซลงอะไรมีคนส่งรูปมารูปรถเขาก็ยังขับ เร็วตามปกติเขาที่แถวไร่ป่ากับแถวตะกลางรถยังอยู่ตามปกติ มีคนโทรมาแล้วก็ให้ดูเหมือนกันแล้วหนูก็มีรูปทั้งหมดนี่คือ มีคนส่งมาให้ณวันที่เกิดเหตุเขาลงบันทึกประจำวันแล้วเขายังย้อนรถกลับไปเพื่อที่จะไปยืนถ่ายรูปเล่นโทรศัพท์เขาก็เล่นโทรศัพท์แต่ทำไมเขาถึงไม่ใช้เบอร์ตัวเองให้ตำรวจกลับให้เบอร์อีกคนนึง ที่เป็นผู้หญิงที่ไม่ได้ไปด้วย ก็เลยกลัวแบบเหมือนกับคดีไม่คืบหน้าเราเลยต้องมาเร่งเพราะเราต้องมีค่ารักษาตัวเองเพราะว่าพยาบาลคุณหมอโรงพยาบาลที่ตราดก็โทรตามให้เรากลับไปดูแผล แต่เนื่องจากเราค่าใช้จ่ายมันสูง เราเลย ต้องขอออกมาทำงานแต่ว่าก็คือแค่มานั่งคือทุกคนก็พยายามช่วย เพราะเราอยู่เฉยๆเราก็ไม่มีรายได้
เรา